ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Odin Thailand นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับเอ่อทาง Odin Thailand ก็ได้นำเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเอ่อปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ออกวัดสารคืนนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ส่วนบล็อกวัดนั้นก็ผมก็ได้ ลองลองย้อนไปดูใน ช่องของผมนะครับ ก็ได้มีการเอ่อชี้ตำหนิแล้วก็ดูตำหนิแท้เก๊กันไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเสนอจะมานำเสนอในการดูเหรียญเอ่อบล็อกสารคืนปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับก่อนก่อนเออก่อนอื่นเลยก็ขอเกริ่นนำก่อนนะครับว่าเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยปีหนึ่งเจ็ดที่ออกวัดสารคืนเนี่ยครับก็เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันแต่ว่าทางวัดสารคืนเนี่ยได้ยืมบล็อกของหลวงพ่อนะครับ ยืมบล็อกจากหลวงพ่อไปนะครับ เพื่อไป ออกผมไม่ทราบว่า เอาไปออกในในเรื่องโอกาสอะไร แต่ผมรู้ว่าพิธีใหญ่แน่นอนนะครับ มีหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่เป็นสหธรรมิกกับเออหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับร่วมปลุกเสกแล้วก็เออ เกจิหลายคณาจารย์นะครับ ที่ร่วมปลุกเสกในคราวนั้นด้วยนะครับ แต่ทีนี้ว่าเออเอาแต่ตัวบล็อกไปฉะนั้นตัวตัดนะครับ ก็จะ คนละดูคนละแบบกับเออ หนึ่งเจ็ดที่ออกวัดกาหลงนะครับ ก็คือบล็อก A B C นั่นเองนะครับ ครับเออเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ก็ดูง่ายผมว่าดูง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าคนสมัยก่อนนะครับ คนสมัยก่อนอาจจะถ้าเป็นคนพื้นที่เอง อาจจะไม่คุ้นเคย กับเหรียญ นะครับ รูปทรงแบบนี้ตัวตัดแบบนี้นะครับ ก็อาจจะตีเกได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเหรียญที่แท้ แล้วก็พิธีใหญ่ด้วย แล้วก็หลวงพ่อสุดไม่ได้ปลุกเสกแค่องค์เดียวนะครับปลุกเสกปลุกเสกที่วัดสารคืนนะครับกทมนะครับ ครับเออเหรียญเนี้ยผม เออก่อนแรกเลยอย่างอื่นเลยนะครับ ผมจะสอนในเรื่องของ เออ ขอบตัดนะครับ ขอบตัดนะครับ ในในด้านของขอบตัดเนี่ยคราวแล้วใน อี พี ในคราวแล้วเนี่ยที่ผมสอนไปของปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยนะครับ ที่ออกวัดกาหลงเนี่ย เอ่อตัวตัดนะครับ ตรงมุมตัวนี้นะครับ ก็จะตั้งฉากก็จะตีฉากออกมานะครับ ลายกระหนกก็จะตีฉากออกมาสวยงามทั้งสองข้างนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย <coughs> วัดกาหลง ที่ออกสาราคืนเนี่ยครับบล็อกสาราคืนเนี่ยที่ยืมหลวงพ่อไปเนี่ยเนี่ยครับ เออเห็นไหมครับว่าจะกระหนกเนี่ยจะไม่ตีฉากออกมานะครับ จะไม่ตีฉาก ฉะนั้นถ้า ใคร เห็น เออเห็นดูเป็นแต่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงที่ออกวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยนะครับ บล็อก A B C เนี่ย ถ้าไม่รู้จักบล็อกสารคืนเนี่ยจะตีเก๊ทันที นะครับแต่จริงๆเหรียญจริงๆแล้วเหรียญไม่เก๊นะครับนะครับขอถ้าใครไม่รู้นะก็ขอให้เออปรับเปลี่ยนความเข้าใจใหม่นะครับวิธีการดูคือ พี่สังเกตง่ายๆนะครับก่อนอื่นเลยเราจะดูว่าเป็นสารคืนหรือไม่เป็นสารคืนเนี่ย บล็อกต้องแตกก่อนนะครับแตกทั้งหมด เอ่อสามจุดหลักๆนะครับสามสี่จุดหลักๆหนึ่ง ซอกแขนครับจะมีสองขีดเห็นไหมฮะจะมีสองขีดมีสองขีด สองเข่าครับ เออช่วงเข่า เออผม เอออาจอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับช่วงเข่านะครับจะเป็นเข่าแตกก็คือ เออตอนที่วัดสารคืนยืมบล็อกหลวงพ่อสุดวัดกาหลงไปเนี่ย เออบล็อกเนี่ยแตกเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เอาบล็อกแตกนี่แหละ ไปปั๊มต่อ นะครับแต่ตัวตัดเนี่ยคนละตัวกันดังนั้นทำให้ ปั๊ม เหรียญแรกกับเหรียญสุดท้ายของวัดสารคืนเนี่ยบล็อกจะต้องแตกนะครับ เนี่ยจะต้องแตกสองที่ก่อนอย่างเริ่มแรกเลยหนึ่งที่สองที่นะครับ แล้วก็มาแตกที่จมูกเสือนะครับผมเห็นจมูกเสือ เอ่อจมูกเสือ นะครับปลายจมูกเสือเนี่ยฮะจะวิ่งเส้นเส้นเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นเหรียญแรกๆเนี่ย แต่ก็น้อยเหรียญนะครับจะมี จะมีเส้นจะไม่มีเส้นแตกนะครับแต่ก็น้อยเหรียญจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีนะครับส่วนใหญ่จะมี ขอขอให้พระอย่าผิดพิมพ์ก็พอนะครับแล้วก็มีรอยแตกครบนะครับตาม ตาม เอ่อพุทธศาสนาของเหรียญสารคืนนะครับมีอยู่สาม สามสี่จุดแตกชอกซอกแขนแน่นอน แตกเอ่อปลายพุมตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วก็เอ่อปลายจมูกนะครับของเสือแน่นอนนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แล้วไปไปมาๆเนี่ย การปั๊มเนี่ยปั๊มไปปั๊มมาด้วยปริมาณเหรียญที่ผมไม่ทราบจำนวนเหมือนกัน จะจะมีรอยแตกข้างบนหัวนะครับปั๊มตอนแรกนะปั๊มจะไม่มีนะครับปั๊มไปเรื่อยๆบล็อกเริ่มแตกนะครับแตกเพิ่มนะครับก็จะแตกจากเศียรจากกระหนกข้างบนนะครับลงมาที่เศียร เหรียญไม่ได้แตกไม่ได้ชำรุดนะครับเป็นที่บล็อกนะครับแต่จะเป็นบล็อกท้ายๆน่าจะเป็นเหรียญท้ายๆมากกว่าครับที่เกิด ที่เกิดนะครับแต่ ถ้าเหรียญไหนเนี่ย มี แตกตรงนี้ตรงเศียรหลวงพ่อเนี่ยครับตรงเศียรหลวงพ่อถึงเอ่อกระหนกในข้างบนเนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์แท้ส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พระแท้นะครับ ก็แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะเก๊ก็จะเก๊ในส่วนของที่ไม่มีรอยแตกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเอ่อเอาตัวอย่างเทียบให้ดูอีกสักเหรียญสองเหรียญนะครับ ครับ เอ่อ นี่ก็คือเหรียญตัวอย่างนะครับ นี่คือเหรียญตัวอย่าง ตัวอย่าง อีกหนึ่งเหรียญ เห็นไหมครับ ว่าเส้นแตกตรงเศียรหลวงพ่อเนี่ยไม่มีนะครับ ตรงเศียรหลวงพ่อไม่มี แต่แตกครบคือ ซอกแขน ปลายพรมนะครับ เข่าหลวงพ่อ แล้วก็จมูกนะครับ แตกครบนะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นเหรียญแรกๆ ยังไม่แตกนะครับ แล้วก็ตัวตัดก็จะไม่ตั้งฉากนะครับ จะไม่ จะไม่ตีฉาก จะไม่ตีกระหนกสวยก็จะเป็นโค้งนะครับ เป็นลักษณะโค้งออกมานะครับ แล้วก็ปากหลวงพ่อเนี่ยต้องตุ๋ยนะ ปากหลวงพ่อเนี่ยจะต้องแบบคล้ายๆลักษณะอมหมากก็คือปากบล็อกแตกนะครับ ก็คือมันต้องมันแตกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระวังโปรดระวังในเรื่องของการเกาปากนะครับ ในการเลี่ยมทองแล้วก็มีการเกาปากเกาเข่ากันเกา เออเกาให้เออจมูกเสือเนี่ยไอตรงรอยแตกของเสือเนี่ยหายไป เพราะว่าจะเป็นการอัพราคาเป็นบล็อกวัดได้นะครับ ถ้าในกรณีเลี่ยมทองเลี่ยมแน่นหนานะครับ เห็นแค่หน้าองค์ก็มีจุดพิจารณาหลายจุดเดี๋ยวผมจะสอนครับในวันนี้วันนี้ก็คลิปก็อาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ก็ผมก็อัดความรู้ให้เต็มที่นะครับ ครับ เอ่อสองเหรียญเนี่ย <coughs> แต่ไม่แยกบล็อกนะครับ ไม่มีการแยกบล็อก แตกยังไงไม่มีความไม่มีการแยกบล็อก แต่จะขึ้นอยู่ที่ความสวย ราคาจะขึ้นอยู่ที่ความสวย พวกสาระคืนเป็นบล็อกที่ไม่แพง ประสบการณ์ก็พอมีนะครับ แล้วก็พิธีใหญ่นะครับ แต่ว่าที่ไม่แพงเพราะว่าไม่ได้ออกวัดกาหลงเองด้วยนะครับ แล้วก็คนพื้นที่เออเมื่อก่อนจะเข้าใจผิดว่าเหรียญเนี่ยเก๊นะครับ เหรียญนี้ไม่ทันนะครับ ก็จะเป็นการเข้าใจผิดกัน ฉะนั้นเหรียญก็จะไม่แรงตั้งแต่มาสมัยก่อนก็เดี๋ยวนี้ก็เมื่อก่อนทางกรุงเทพเออบล็อกแตกจะเล่นกันราคาสูงของสารคืน แล้วก็ในด้านของบล็อกซีก็จะได้ราคาสูง แต่พอพื้นที่กลับมาเล่น พอพื้นที่กลับมาเล่นบล็อก A บล็อกไม่แตกเนี่ย เป็นบล็อกนิยมสุด เออพื้นที่เล่นนิยมสุด คนเออต่างพื้นที่ก็ต้องเล่นตามท้องที่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเหรียญนี้เหรียญพวกนี้จะไม่แพงนะครับไม่แพงนะครับ ก็จะยังล้าหลังเอ่อพวกที่ออกเอ่อเหรียญที่ออกวัดกาหลงอยู่นะครับ นะครับ ต่อมาครับหลังเหรียญนะครับ หลังเหรียญซ้ายมือของผมเป็นผิวไฟนะครับเออจะหายากหน่อยนะครับ นานๆจะมาทีนานๆจะเจอทีนะครับ มีใครผมได้นะครับ <laughs> ก็ ก็ต่อมานะครับ หลังเหรียญนะครับ สังเกตว่า เออหลังเหรียญเนี่ยจะ บล็อกเนี่ยก็จะลักษณะเดียวกันเลยก็คือบล็อก เป็นบล็อกที่ เอามาจากวัดกาหลงเหมือนกัน นะครับ หน้าหลังเหมือนกัน เปียบเหมือนกันเป๊ะ ยกเว้นที่รอยตัด ยกเว้นที่ข้างตัด วิธีการดูดูเหมือน เอ่อถ้าพิมพ์หน้าและพิมพ์หลังเนี่ยจะดูเหมือนบล็อกซี ของสารคืนเอ้ยของของออกวัดเลยนะครับ แต่ในหน้าของขอบขอบตัดเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ จะไม่เหมือนวัดกาหลง ดังนั้น วิธีการดูนะครับ พอพลิกหลังเหรียญเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราดูเลยครับ กระหนกถ้าสองข้าง เพราะว่าข้างข้างขวาข้างขวาของเหรียญเนี่ยครับ จะตุงจะจะโค้งมากกว่า จะโค้งมากกว่าฝั่งซ้าย นะครับ อันนี้คือการพิจารณา ครั้งที่หนึ่งนะครับพลิกหลังเหรียญเข้ามา แล้วพลิกดูข้างหน้านะครับ สอง จะดูได้ว่าเป็นสารคืนหรือไม่เป็นสารคืนเมื่ออยู่ในกรอบทองนะครับ ดูได้คือส่วนนี้ เห็นไหมครับส่วนนี้ เห็นไหมครับ ส่วนนี้ส่วนนี้เห็นไหมครับเออเนื้อเนี่ยการปั๊มเนี่ยคือเหลือนะครับ ตัวตัดเนี่ยมันเหลือทำให้เนื้อเนี่ยมันออกออกมาเกินคือมันไม่พอดีมันไม่พอดีบล็อกนะครับ เหลือนะครับ เหลือเกินนะครับ เห็นเนื้อไหมมันจะหนาหนา นะครับ มันจะหนาอ่าดูได้ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ หนาจะหนาเลย นี่ไม่ใช่ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญอีกอย่างหนึ่งอันนี้เหมือนจะคล้ายขอบเหรียญใช่ไหมไม่ใช่ขอบเหรียญครับ อันนี้คือเนื้อที่มันเกินคือมันเกินบล็อกออกมานะครับ ตัวตัดเกินบล็อกนี่ก็เหมือนกันครับ ก็เกินบล็อกออกมาเหมือนกัน เนี่ยครับ เกินบล็อก นะเกินบล็อกออกมาเนี่ยครับ เกินนะครับ อันนี้คือ นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของสารคืนนะครับบล็อกสารคืนเอ่อหลวงพ่อสุดปีหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหูเหรียญนะครับ หูเหรียญนั้นจะมีไซส์ ดอกสว่านจะมีไซส์ไม่ตายตัวนะครับ จะใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ จะใหญ่บ้างหรือเล็กบ้างนะครับ แล้วแต่เลยไซส์ขนาดจะไม่ตายตัวบางทีนี่ผมเจอห่วงแทบขาดนะครับ เห็นไหมฮะรูโหว่ เลยไซส์ขนาดจะไม่ตายตัว จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ บางทีบางคนเออ เออซื้อซื้อไปแล้วก็มีบอกว่าพี่ทำไมห่วงใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสในส่วนนั้นนะครับ เพราะว่าเรามีจุดหลายจุดที่เราสามารถพิจารณาได้ว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊นั่นเองนะครับ ครับต่อมาผมจะดูผมจะ ให้ดูจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ ก็คือขอบขอบของเหรียญนะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับ คือง่ายๆนะครับ ก็ผมเอาเหรียญนี้ออกแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะงงนะครับ พลิก หันหน้าเหรียญมานะครับ พลิกข้างเหรียญนี้ข้างเหรียญพลิกปื๊ดนี่ครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับนี่ครับส่วนนี้ในด้านของส่วนนี้ เห็นไหมครับ บางท่านอาจจะรู้แล้วบางท่านอาจจะยังไม่รู้เพื่อเพราะว่ากำลังศึกษานะครับก็ขอให้มาถูกทางนะครับก็คือส่วนนี้ บาร์โค้ดหนาบางหนาบาง นี่ครับจุดแจกต่างของเรานะครับและเป็นจุดที่มองง่ายที่สุดของเหรียญนี้ นะครับเอ่อ ลองมาเทียบอีกเหรียญหนึ่งนะครับลองมาเทียบเทียบเทียบ ลองมาเทียบนะครับ เทียบ เห็นไหมครับ ง่ายขึ้นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะ ขอบ ขอบนี้ จบเลย จ่ายตังค์ได้แท้แน่นอนใครบอกว่าเก๊มาขายผมผมรับซื้อนะครับขอบแบบนี้นะครับ ถ้ามีใครบอกว่าเก๊เจ้าของมารับคืนมาขายผมผมรับซื้อนะครับโอเคนะครับ ก็เหรียญเอออันนี้เป็นเหรียญที่ไม่มีการบิ้วนะครับไม่มีการทำนะครับผมจะผมมีเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมซื้อมาเป็นองค์ครูนะครับองค์ครูเลยเพราะว่า เหรียญนี้เนี่ย บางคนตีเก๊โดยง่ายดายนะครับตีเก๊เลยนะครับผมเอาสองเหรียญนี้ออกก่อน ครับเหรียญนี้ เหรียญนี้เนี่ยคนตีเก๊ยังไงถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คนดูแม่นจริงๆ นะครับเหรียญนี้เนี่ย คนจะตีเก๊ตรงที่ว่า เหรียญเนี้ยไม่มี ตรงเข่าหลวงพ่อเนี่ยครับไม่มีรอยแตก ตรงเข่าเนี่ยหลวงพ่อไม่มีรอยแตกแต่ซอกแขนเนี่ย ซอกแขนเนี่ยนะครับ ยังมีนี่อยู่ยังมีรอยแตก ปากเสือเนี่ยครับก็ยังมีรอยแตก นะครับแล้วก็ส่วนเอ่อตรงเศียรเนี่ยไม่มีรอยแตกอันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับก็เหรียญเนี่ยไม่มีรอยแตกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่จุดสำคัญเลยห้ามผิดพิมพ์เลยห้ามขาดเด็ดขาดคือ เออซอกแขนรอยแตกแล้วก็จมูกเนี่ยห้ามห้ามขาดนะครับถ้าขาดคือผิดพิมพ์ทันทีฉะนั้นคนที่ไม่เก่งก็จะบอกเลยว่าเหรียญเนี่ยเก๊ทันที นะครับแต่ผมบอกให้ว่าเหรียญเนี้ย ไม่ได้เก๊นะครับแต่เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญกะไลใหม่ นะครับ ถามว่ากะไลใหม่ ที่จริงมันก็ต้องเห็นเพราะทำกะไลใหม่นะครับแต่ส่วนนี้ไม่ไม่มี แต่เหรียญเนี้ยไปเกาเข่ามานะครับไปไล่เข่านะครับเพื่อให้เอ่อ ผู้ผู้ที่ซื้อต่อหรือเช่าต่อเนี่ยมีความเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าใจผิดว่าเหรียญเนี้ยเป็นบล็อก C เอ้ยเป็นบล็อก B นะครับเพราะว่าเหรียญที่ผมได้มาเนี่ยคือเลี่ยมปิดเลี่ยมโบราณนะครับเขาตั้งใจเลี่ยมโบราณแล้วก็ปิดพลาสติกเนี่ยเลี่ยมปิดนี่เลยฮะห่วงเหลือแต่หน้าเหรียญนะครับเหลือแต่หน้าเหรียญกับหลังเหรียญเห็นแค่ยันเราไม่สามารถเห็นได้เลยว่าเหรียญเนี้ย มีเป็นบล็อกสาระคือหรือเป็นบล็อกอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่ สามารถเห็นได้เลย แต่ที่สังเกตว่าเหรียญเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์แท้ได้ยังไง คือหนึ่งดูปากหลวงพ่อครับ ปากหลวงพ่อเนี่ยยังอมหมากอยู่ ปากหลวงพ่อเนี่ยยังตุยยังยังอมหมากอยู่จะมีเส้นนะครับ จะมีเส้นเส้นหนึ่งนี่เส้นนี้ นะครับ เส้นนี้ปากตุยอยู่ จะเป็นเขาเรียกอมหมากนะปากตุยนะครับ ยังมีเส้นนี้อยู่นะครับสอง หน้าเสือยังอยู่ นะครับ หน้าเสือยังอยู่ นะครับ แล้วหน้าเนี่ย ก็ลักษณะไม่ผิดพิมพ์ด้วย นะครับ แล้วพอพลิกข้างหลัง พลิกข้างหลังเนี่ย คือยันก็คือพระเนี่ย คนเล่นพระเหรียญนะครับ ก็ต้องมีความคม ก็พระก็ยังคมอยู่นะครับ ทีนี้ก็ ผมก็เลยให้พี่เขาระเบิดเลย ระเบิดกรอบเลยครับ ระเบิดกรอบ คนส่วนตัวแล้ว คือเขาอัพราคาเหรียญเนี่ยเขาอัพราคาไปประมาณ หมื่นสอง นะครับ แต่จริงๆแล้วเหรียญเนี้ยมันอยู่ที่หลักพัน นะครับทำให้เอ่อ คนที่มาดูเนี่ยหลายคนไม่แม่นจริงเนี่ยอาจจะตกได้นะครับ อาจจะเป็นซื้อเป็นบล็อก C นะครับ แต่จริงๆแล้ว เอ่อบล็อกเนี่ยเป็นบล็อกสาราคืนนะครับ พอผมระเบิดกรอบออกมา ก็ชัดเลยว่าเป็นบล็อกสาราคืนนะครับ เป็นบล็อกสาราคืนเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินออกมา ก็จะเป็นขอบนี้แล้วก็ตัวตัดแน่นอนครับ นี่ครับ ตัวตัด โอเคเลย นะครับ จุดง่ายๆครับสังเกต ถ้าเรารู้ว่าบล็อกเป็นเป็นเก๊หรือเป็นสาราคืน สังเกตจุดนี้จุดแรก เป็นเก๊หรือเป็นสาราคืน สังเกตเนื้อเกินส่วนแรกเลย นะครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ การดูพระเออเหรียญเออหลวงพ่อสุดออกวัดสาราคืนนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญที่ทำแล้วก็แต่งเพื่อมามาหลอกคนที่ไม่เป็นจริงๆ แล้วก็มาอัพราคากันนะครับ ส่วนเอ่อ ในในด้านของแตกไม่แตกเนี่ยจะไม่มีการแยกบล็อกนะครับ เราจะไม่แยกบล็อก เพราะว่าแยกไปก็เท่านั้นนะครับ แยกไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ ผมจะให้ดูความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างของบล็อกวัดนะครับ กับเอ่อ บล็อกวัดกับ สารคืน อันนี้คือสารคืนทั้งหมดเลยนะครับ ออกวัดสารคืนทั้งหมด อันนี้จะเป็นบล็อกวัดที่ออกวัดกาหลงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ที่ไปสองเหรียญพอเดี๋ยวท่านจะงงกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับความแตกต่าง อันนี้คือบล็อก A นิยมสุดนะครับ คือบล็อก A นิยมสุด แต่ เออทาง ทางด้าน ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นบล็อกสาราคืน อันนี้คือบล็อก A นะครับ คือบล็อกไม่แตก เดี๋ยวผม ขออนุญาตยกกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้คือบล็อก C เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูความแตกต่าง ก็คือคือว่า เออเห็นไหมครับว่าความแตกต่างของเหรียญเนี่ย ตรงนี้ ตรงกระหนกเนี่ยครับต่างกันแน่นอนนะครับ หูหูเหรียญห่วงเหรียญเนี่ยที่เขาเจาะเนี่ยคือมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าบล็อก A B C มีลักษณะ การดูที่คล้ายกันทั้งหมดนะครับ ดูเหรียญดูบล็อกเดียวได้ก็ต้องดูได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็นแค่รอยแตกเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับว่าที่เห็นความแตกต่างของการตั้งการตัดของวัดกาหลงกับตัดของศาลาคืนนะครับ คือการตัดจะต่างกันมากนะครับ ตัดอย่างนี้ครับ อย่างนี้เห็นไหมถ้าคนเก่งเก่งสาระเก่งบล็อกเก่งพวกเนี้ยนะครับ แต่เราไม่แต่เขาไม่รู้ว่ามีบล็อกศาลาคืนด้วยเนี่ยเขาจะตีเกตทันทีเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่ดูในกรอบทองก็จะดูในส่วนของดูในส่วนนี้นะครับ ดูในส่วนของกระหนกนะครับตะแคงกระหนกดูว่าเป็นเอ๊ะเป็นบล็อกเป็นบล็อกนี่หรือเปล่าบล็อกวัดหรือเปล่าแท้หรือเปล่าตีฉากคมหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเลี่ยมทองแล้วคนตะแคงมองในส่วนของกระหนกจริงๆถ้าเป็นของศาลาคืนตีเก๊ทันทีเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าเขาตีว่าเหรียญนี้เก๊แน่นอนนะครับ นะครับ ก็เหรียญนี้ก็ บล็อก A ผมขอเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบล็อก C เพราะว่า เป็นบล็อกที่เอ่อ ปั๊มยืมต่อ เอ่อภาษาคืนยืมยืมบล็อกต่อเนี่ย ก็คือเป็นบล็อกที่แตกแล้วก็คือเป็นบล็อก C นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวตัดคนคนละตัวกัน ฉะนั้นเออผมมาให้ดูข้างขวานี่คือเลี่ยมทองนี่คือบล็อก C นะครับ ออกวัดกาหลง ข้างขวาคือศาลาคืนนะครับ ออกเออวัด ศาลาคืนนะครับ ดูดูนะครับ คือ ซอกเหรียญ ดูซอกเหรียญ ดูซอกแขนครับ เห็นไหมครับ นี่ไอ้บล็อก A เอไอ้นี่บล็อก C นะครับ ของวัดศาลาคืนคือ เห็นไหมครับบล็อก C นะครับ มีแขน มี มี มีซอกนะครับ แล้วก็มีรอยแตกนะครับ อันนี้รอยแตกจะบางมากนะครับ รอยแตกจะบางมาก จะไม่ค่อยเห็นเลย นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ แล้วก็จมูกเสือ บางเหรียญจะไม่มีนะครับบล็อก C น่ะนะครับ จะมีบ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่ครับอันนี้แตกแรกๆก็จะแตกบาง แต่เห็นไหมฮะว่าจะมีเหมือนกัน แล้วก็องค์นี้ปากยังไม่ตุยก็คือเป็นบล็อกแรก ๆ ที่เส้นนี้เพิ่งแตกนะครับ ถ้าเป็นบล็อกที่แบบเออที่เป็นเหรียญที่เส้นหนาๆเป็นบล็อก C ออกบล็อกวัดเนี่ย เส้นหนาๆเนี่ยก็คือจะเริ่มมีปากตุยมีจะเริ่มมีไอ้นี่นะครับ จะมีจมูกเสือจะเริ่มมีแหละนะครับ เห็นความแตกต่างของเหรียญแล้วนะครับ เออผมวันนี้ผมก็อัดมาเต็มที่เลยความรู้นะครับ มีการทำเหรียญลอกเลียนนะครับ มีการ อัพราคาของเหรียญสาคืนให้มีอัปเกรดขึ้นมานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่เป็นบล็อกแตกครับ ในส่วนนี้ครับก็ผมก็ขอย้ำว่า เหรียญพวกเนี้ยเหรียญเหรียญเนี้ยนะครับ ถ้ามีส่วนถ้าส่วนใหญ่แล้วมีไอ้นี่นะครับ มีเส้นแตกเนี่ยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเหรียญแท้ นะครับ จะเป็นเหรียญแท้เลยเพราะว่าจะไม่ปลอมกันจะปลอมยากนะครับ จะปลอมยากจะมีของเล่นออกมา ยากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่ไม่มีบล็อกแตกนะครับ เพราะว่าจะเก๊จะเก๊ง่ายเพราะว่ากระหนกกระหนกเนี่ย จะคนจะมอง คือจะมองผิดพลาดนะครับ ถ้าไม่ดูขอบจริงๆนะครับ แล้วก็ทีนี้ทั้งนั้นการดูเหรียญนะครับ การดูพระเหรียญก็ต้องดูผิวดูอักขระให้คมให้ชัดเจนผิวต้องตึงนะครับ แล้วก็เอ่อหน้าทรงพิมพ์ก็อย่าให้เอ่อพร่องนะครับ เพราะว่าการดูพระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระผงหรือพระเหรียญเราต้องจำเราต้องจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ก่อนที่เราจะเอ่อ เอ่อเช่าหานะครับ สนใจในสายนั้นๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็ทาง Odin Thailand ก็ขอ ฝากสาระคืนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ใครมี เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ได้นะครับ เอ่อไม่แน่ใจ ถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อเพิ่มทางช่องทางติดต่อของผมเอาไว้นะครับ แล้วก็ใคร ต้องการจะ คนที่ผมสอนไปทุกเหรียญที่ผมสอนไป ถ้าเหรียญไหนเออคนตีเก๊แต่ผมบอกว่า แต่มันตรงมันเป็นไปตรงตามที่ผมบอกนะครับ ผมยินดีรับซื้อ นะครับยินดีรับซื้อโดยเอ่อตามราคาของตลาดเลย นะครับ ตีราคาตามสภาพตีราคา ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าเรทราคาแน่นอนนะครับ ถ้าตรงตามที่ผมสอนแล้วก็เจ้าของไม่รับคืนนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ผมจะสอนเน้นดูขอบเป็นสำคัญนะครับ เพราะว่าส่วนนี้สามารถเป็นจุดจ่ายตังค์ได้ได้ดีเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็มีตัวอย่างเหรียญให้ดู เล่นๆนะครับ ก็ลองเทียบกันดู นะครับ ผมมีทั้งหมดอยู่ สิบหก เหรียญ นะครับ แต่ผมก็ขอแค่มาโชว์ สี่เหรียญพอนะครับ ของตระกูลสาระคืนทั้งหมดนะครับ โอเค จะได้เห็นความแตกต่างของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ได้ดูความแตกต่างของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ โอเค ครับอ่ะผมเรียงให้เรียบร้อยแล้วอ่ะตกนี้อันนี้ไม่เป็นเหรียญองค์ใหม่แล้วกัน นะครับ ก็ดูกันได้ก็ดูกันชมนะครับ ใครมีปัญหาอะไรหรือว่าเอ่อจะถามอะไรหรือต้องการให้บอกรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถเม้นได้เม้นในใต้เอ่อโพสต์เอ่อในทาง YouTube ได้นะครับ ก็ จะมีก็ถ้าว่างๆนะครับ ผมก็จะอัด มาให้ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนๆได้เอ่อชมแล้วก็มาศึกษาพระเหรียญแทเกกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ